นี่มาดูวิริยินทรีย์บ้างนะว่า ถ้าวิริยินทรีย์มีกำลังเมื่อเป็นเช่นนั้นสัทธินทรีย์ก็ไม่อาจทำกิจอธิโมกขะคือการน้อมใจเชื่อได้ อินทรีย์นอกนี้คือ สติก็ไม่อาจทำอุปฐานะหรือตั้งมั่นได้ สมาธิไม่อาจทำกิจไม่ฟุ้งซ่านได้ปัญญาก็ไม่อาจทำกิจเห็นได้ เพราะฉะนั้นอินทรีย์ที่เหลือก็ไม่อาจทำหน้าที่คือทำกิจของตนของตนได้เพราะฉะนั้นจึงควรลด อินทรีย์คือวิริยะนั้นลงด้วยการเจริญ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ก็หัดไปเจริญสมาธิบ้างนะไปเจริญกรรมฐานที่จะเกื้อกูลต่อความสงบบ้างนะ แม้ในอินทรีย์ที่เหลือก็เหมือนกันเมื่ออินทรีย์อย่างหนึ่งมีกำลังกล้าก็พึงทราบว่าอินทรีย์นอกนี้ไม่สามารถในการทำกิจคือหน้าที่ของตนได้ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอินทรีย์นี้ท่านสรรเสริญศรัทธากับปัญญาที่เสมอกัน สมาธิกับวิริยะที่เสมอกัน เพราะผู้ที่มีศรัทธากล้าแต่ปัญญาอ่อนจะมีความเลื่อมใสแรงเลื่อมใสอย่างงมงายคือเลื่อมใสในสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุที่ควรเลื่อมใส คือถ้าเลื่อมใสเกินไปนะ ตกจากการศรัทธาพระรัตนตรัยแล้วนะถ้าไม่มีปัญญาประกอบนะเลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปตั้งนานแล้วไปเชื่อใครก็ไม่รู้แล้วที่ไม่ใช่พระรัตนตรัย ถ้าปัญญาขาดนะ ก็ไปเชื่อบุคคลนะไม่เชื่อพระรัตนตรัย คือบุคคลเนี่ยนะก็ต้องแยกให้เป็นว่าบุคคลไม่ใช่พระรัตนตรัย ไม่ใช่บุคคลเอกนะหมายถึงบุคคลทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ใช่พระรัตนตรัย ทีนี้ถ้าศรัทธาจนถึงขนาดตัวเองตกจากพระรัตนตรัยนี้ก็ถือว่า เสียหายเป็นอย่างยิ่ง อย่างสมัยนี้เห็นชัด คือเลื่อมใสในบุคคลจนบุคคลพูดอย่างไรก็ถูกหมด ปฏิเสธคำของพระรัตนตรัยโดยเฉพาะปฏิเสธ พุทธพจน์อันนั้นเสียหายเลยนะถือว่าศรัทธาอันนั้นเนี่ยกระเดียดไปทาง โมหะมันในที่สุดตัวเองก็ตกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปตั้งนานแล้วกล่าวจ้วงจาบพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เนี่ยนะ อย่างเช่นถ้าจ้วงจาบว่าอินทรีย์ใครจะมาปรับได้อย่างไงถามว่าถูกหรือผิด มันก็พระองค์สอนให้ปรับอินทรีย์มันถ้าหากว่าเชื่อบุคคลเกินไปก็ปฏิเสธสูตรเหล่านี้ปฏิเสธพระธรรมคำสอนเหล่านี้ถามว่าปฏิเสธพระรัตนตรัยเนี่ยพระรัตนตรัยเสียหายหรือคนที่ปฏิเสธเสียหาย ก็คนที่ปฏิเสธถามว่าปฏิเสธด้วยจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศล ก็อกุศลพูดด้วยโทสะหรือเมตตาก็พูดด้วยโทสะเพราะฉะนั้นสร้างความเสียหายให้แก่ผู้ที่ปฏิเสธหาประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นศรัทธาเนี่ยสำคัญมากนะปัญญาเนี่ยจะต้องเข้าไปประกอบเสมอเมื่อมีปัญญาประกอบจะทำให้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยซึ่งเป็นวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสโดยชอบ
จริงนะฮะเรื่องการปรับอินทรีย์เนี่ยมีผู้ที่ไม่เห็นด้วย ความจริงชัดเจนมากเลยนะครับแม้แต่ในวิสุทธิมรรคก็มีชัดเจนมากเลยเรื่องปรับอินทรีย์นี่นะ แต่เมื่อไม่เห็นด้วยในระดับคนทั่วไปนะเป็นศิษย์เลยก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ
เจริญพร
ถ้าในระดับผู้ที่จะต้องสอนด้วยมีปัญหาเลยทำให้ เสียหายมากเลยเหมือนกันนะ ก็ทุกคนก็ เทตามเลยจริงนะ เราจะไปปรับอะไรไปจูนอะไรมันเป็นวิทยุเป็นเครื่องอะไรที่เราไปปรับไปจูนมันได้ยังไงไปยกตัวอย่างอย่างนั้นด้วยนะครับ ก็ทำให้เสียหายมากๆเลย
งั้นการเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเนี่ยนะสำคัญเราจะเชื่อบุคคลใดก็ตามเชื่อไปเถอะแต่อย่างไรเสียเนี่ยนะ พระรัตนตรัยต้องมาเป็น ลำดับแรก ไม่ใช่ว่า มันก่อนโยมคนหนึ่งเขาบอกว่าไม่ใช่ถึงกับว่าไปถวายชีวิตให้กับบุคคลเนี่ยนะ ก็ฟังคำพูดที่เขาพูดเป็นเรื่องที่ดี พระรัตนตรัยเนี่ยสำคัญแต่ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะไม่มีปัญหาขอให้เชื่อจริงๆเถอะ เพราะคนที่เชื่อพระพุทธเจ้าที่สุดคือใครรู้ไหม ธรรมดาทั่วๆไปคือใครรู้ไหม พระสารีบุตรเชื่อพระพุทธเจ้าที่สุด ขอให้มันเชื่อแบบนั้นจริงๆเถอะนะแต่สำคัญก็คือ เชื่อบุคคลทั่วๆไปเนี่ยตัวเองจะห่างจากกุศลไปเรื่อยห่างจากกุศลไปเรื่อยแต่ถ้าเชื่อพระรัตนตรัยเนี่ยกุศลจิตจะเกิดบ่อยขึ้นมากขึ้น พฤติกรรมจะดีขึ้นเนี่ยนะ ผู้ที่มีปัญญากล้าแต่มีศรัทธาอ่อนก็ย่อม ไปในฝักฝ่ายข้างเกเรเหมือนโรคเกิดเพราะผิดยาแก้ไขไม่ได้ฉะนั้น โดยจะคิดโลดแล่นเขวไปว่ากุศลเนี่ยจะมีได้ด้วยเพียงจิตตุบาทเท่านั้นดังนี้ก็ไม่ทำบุญมีทานเป็นต้น ก็เกิดในนรก เพราะฉะนั้นก็มองว่าทุกอย่างเกิดในจิตดวงเดียวหมด เมื่อทุกอย่างเกิดในจิตดวงเดียวเนี่ยนะก็ทานก็ไม่จำเป็นจะต้องไป เสียวัตถุอะไรเนี่ยนะแค่คิดจะให้ก็พอแล้วเรียบร้อยเป็นบุญแล้วในขณะนั้น เนี่ยนะศีลก็ไม่ต้องไปสมาทานไม่ต้องไปอะไร แค่ว่าเป็นสภาวะธรรมชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นในความคิด เป็นวีรตีชนิดหนึ่งเป็นเจตสิกชนิดหนึ่งที่เกิด ในจิตก็ไม่ต้องไปสมาทานไม่ต้องไปอะไร เนี่ยนะ
มีคิดแบบนี้
เอาก็วีรตีเจตสิกเป็นสภาวะธรรมชนิดหนึ่งที่แล้วแต่มันจะเกิดมันได้เหตุปัจจัยพร้อมก็เกิดก็ไม่ต้องไปสมาทานศีลไม่ต้องไปตั้งใจรักษามันทำอะไร หนักๆเข้าบวชก็ยังไม่ดีอีกเนี่ยนะมัวแต่เสียเวลารักษาพระวินัย มันก็เสียเวลาปฏิบัติของเขาอ่ะนะ มีบางลัทธิในยุคนี้ถือว่าการบวชไม่มีประโยชน์ เพราะถือว่าพระวินัยเนี่ยมากเกินไปมัวแต่วุ่นวายในการรักษาพระวินัยเสียเวลาปฏิบัติธรรม กลุ่มแบบนี้ขอให้รู้ว่ามีในโลก